มึงกัดกู กูก็จะกัดมึง ให้มันรู้สบ้างว่าไผเป็นไผ
เฮ้ยพี่ ทำอะไรของพี่เนี่ย
ตาบอดหรือไงวะ ข้าก็กำลังกัดรองเท้าอยู่นี่ไง
เอา แล้วไปกัดมันทำไมล่ะฮะมันทำอะไรพี่เนี่ย
ไอ้โง่เนี่ย เอ็งไม่รู้เรื่องไงวะ ว่าถ้าเราซื้อรองเท้ามาใหม่เนี่ย เราต้องกัดมันก่อน ไม่งั้นอ่ะ มันจะกัดเราเว้ย
โอ้ ไปเอาทฤษฎีนี้มาจากไหนเนี่ยฮะพี่เอ
เฮ้ย ก็คนโบราณเขาบอก เออ ไอเด็กเมื่อวานซืนอย่างเองอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
เพี้ยน เพี้ยนละพี่กู คนบ้าเลยวะฮะกัดรองเท้าตัวเองนี่พี่ คนโบราณที่พี่บอกเนี่ยเขาก็ตายหาไปหมดละ หรือว่า พี่จะตามพวกเขาไปอะ
วิไอ้ป๊อปไอ้ปากเสียนี่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่สิวะไอ้เวรเลย
ตามพวกเขาไปก็บอกด้วยละกันโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
หืม ขัดดวงขัดลาภ ไอ้ป๊อป
เฮ้ยพี่เข้ามาทำไมเนี่ย
นี่แกเป็นใครเนี่ย มานี่เลยนะ ไอ้น้องเอ็น แกทำแบบนี้ได้ไงฮะ แกรู้ไหมว่ามันผิดผีบ้านเรา ผีบรรพบุรุษจะมาหักคอแก
ไม่เดี๋ยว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 ผีบรรพบุรุษในกันฮะอยู่ไหนฮะ แล้วผมทำอะไรผิดผมถามเลยดิ
ยังจะมีหน้ามาถามอีก แกพาผู้หญิงใจแตกมาหลับนอนมามีอะไรกันที่บ้าน แบบเนี้ยมันใช้ได้ที่ไหน
แต่เราไม่ได้มีอะไรกันนะคะ เราสองคนเป็นแฟนกัน มาหากันมันผิดด้วยเหรอคะ
ผิด ผิดมากด้วย แกทำให้บ้านฉันเสื่อมเสีย อัปมงคล ผู้ชายกับผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานกันมามีอะไรกัน มันกาลกินี แล้วถ้าชาวบ้านเขารู้เนี่ย เขาจะนินทากันไปทั่วรู้ไหม
แต่เราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะคะ อีกอย่างหนูก็มีประจำเดือนด้วย
ฮะ เป็นประจำเดือน โอ้ย ตายตายตายกูตายหัวจะปวด ถ้าผีปู่ย่าตายายรู้เข้าเฮ้ยก็คงโกรธแน่ๆเลย โอ้ยหัวจะปวด
เฮ้ย พอได้แล้วพี่ เลิกหัวโบราณสักทีเถอะไอ้ผีบรรพบุรุษเนี่ยเขาไปเกิดใหม่หมดแล้วพี่ ไม่มีใครเนี่ยเขามาตามห่วงลูกหลานหรอกมีแต่พี่นี่แหละที่เพี้ยนเพี้ยนนะเข้าใจเปล่า ไปนิ่มเดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้าน
เอา ไอ้ป๊อปจะไปไหนกลับมาก่อน เฮ้ย โอ้ยขอโทษนะจ๊ะผีปู่ย่าตายายจะมาขอฉันเลยนะจ๊ะ วันพุธเดือนฉลูแรมหนึ่ง ขวาร้าย ซ้ายดี อ่ะ ขวาละกัน ป้าบเข้าให้ โอ๊ย
อุ้ย ขอโทษ
ไอ้ป๊อป อ้าว แล้วนี่ นางหนูนี่มาทำไมอีกอะ
เอา พอดีว่าผมเนี่ยพานิ่มมาเที่ยวที่บ้านนะครับ อ่ะนี่
สวัสดีค่ะพี่เอ
เออ แล้วจะกลับเมื่อไหร่
อ้าว ทำไมถามแบบนี้อ่ะ นิ่มเขาเพิ่งมาถึงนะพี่อย่าเสียมารยาทดิ
เออ แต่ทำอะไรก็ให้มันมีขอบเขตแล้วกันบ้านเราไม่เหมือนบ้านอื่น อย่าคิดเลยเถิดเด็ดขาด
อะไรวะ
อะไรนะเมื่อกี้ข้างไหนน่ะขวาหรือซ้ายวะเนี่ย ไอ้ป๊อป ไอ้น้องเวน มึงทำบ้าอะไรวะเนี่ย
เซอร์ไพรส์
สะใภ้บ้าบออะไรฮะ ไอ้ป๊อป ทำไมปล่อยให้บ้านรกข้าวของกระจัดกระจายแบบนั้น แล้วแกนี่ เป็นผู้หญิงเป็นกุลสตรี ทำไมไม่ช่วยกันดูแลบ้านทำไมไม่ช่วยเก็บบ้าน ถ้ามาแล้วสร้างปัญหาแบบเนี้ยที่หลังไม่ต้องมากลับบ้านไปเลยไป
บ่นเสร็จยัง แล้วเจอขยะชิ้นสุดท้ายยังฮะ
อะไร เจ็ดแปดสอง สามแปดหก แล้ว
ก็เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ไงล่ะครับ นิ่มเขาถูกหวย
ฮะ จริงเหรอจ๊ะหนูนิ่มโอ้ย ยินดีด้วยนะจ๊ะเฮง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 
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอ
แบบนี้เรียกเขาน้องหนูนิ่มไม่เกลียดเขาแล้วเหรอ
ไม่เกลียดใครจะไปเกลียดล่ะจ๊ะน้องนิ่มเนี่ยเขาเป็นตัวเงินตัวทองพี่ยินดีต้อนรับเสมอจ้ะ
เอ่อ แปลว่าตัวนำโชคใช่ไหมคะ
อะไรแบบนั้นน่ะจ๊ะ เอาเนี่ยป๊อป เดี๋ยวเองนะไปเอาด้ายดงด้ายแดงของนำโชคอะไรทุกอย่างที่อยู่ในห้องข้านะเอาทิ้งออกไปให้หมดเลย อ่าเพราะว่าตอนเนี้ยข้ามีน้องสะใภ้ที่เป็นตัวนำโชคมาให้ข้าที่บ้านแล้ว
อืมอืม พี่กูกิ้งก่าเปลี่ยนสีชัดๆ
นี่หนูนิ่มพี่อะขอจับรางวัลไอ้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะไรนั่นอีกหน่อยสินะ
เออใช่ แล้ว ลอตเตอรี่หนูหายไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้ พี่หยิบไปนี่คะ
ฮะ จริงเหรอ เออเฮ้ย แล้ว เอาโยนทิ้งไปไว้ไหนแล้วเนี่ย
รวยแล้วทีนี้หาดิ
เฮ้ย
ทิ้งไปไหนเมื่อกี้
ไม่รู้